สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นร้อนแรงในช่วงกลางคืน แล้วก็ปรับตัวขึ้นทำ All-time high ใหม่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ปิดตลาด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สามสิบสอง ดอลลาร์ค่ะ ตอนนี้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ จากประเด็นต้องบอกว่ามีประเด็นหลายเรื่องทีเดียวนะคะ ความไม่แน่นอนจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งตอนนี้ตลาดอาจจะให้ความสนใจและให้น้ำหนักเป็นพิเศษอยู่นะคะ ณ ตอนนี้ต้องบอกว่าคะแนนระหว่างทรัมป์กับแฮร์ริสเนี่ยมีความสูสีกันนะคะ แต่ตลาดประเมินว่าถ้าเกิดทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง และเกิดริพับลิกันในของเสียงข้างมากทั้งประธานาธิบดีแล้วก็สภาคองเกรสนะคะ ก็จะทำให้การใช้จ่ายภาครัฐเพิ่มขึ้นนะคะ มีการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลอีก สิ่งที่ตามมาก็คือสหรัฐต้องมีการกู้ยืมเงิน หนี้สาธารณะก็จะพุ่งสูงขึ้นนะคะ การทำสงครามการค้ากับจีน สิ่งที่ตามมาก็คือเงินเฟ้อสูงขึ้นด้วยนะคะส่วนปัจจัยหนุนอีกประเด็นหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้ามีการประชุมเฟดน่าจะตัดสินใจลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสถานการณ์ตะวันออกกลางเนี่ยดูเหมือนตึงเครียดลดน้อยลง มีข่าวว่าทางนายกอิสราเอลเนี่ยเจรจาการทูตนะคะเพื่อหาทางออกให้กับสงครามในเลบานอนนะคะแต่สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสก็คงยังดำเนินต่อไป ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ ขายทองคำออกมา หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตันค่ะ สำหรับคืนนี้ติดตามตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี เดือนตุลาคมนะคะ ประกาศประมาณทุ่มสิบห้า ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาไม่สู้ดีเท่าไหร่ก็คือเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตำแหน่งนะคะ จี ดี พี ไตรมาสสามนะคะ ตลาดประเมินว่าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่ายังโตใช้ได้อยู่ ประกาศประมาณทุ่มครึ่งนะคะ และสามทุ่มก็จะเป็นยอดทำสัญญาขายบ้านรอปิดการขายเดือนกันยายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สำคัญก็คงเป็น จี ดี พี ไตรมาสสาม กับการจ้างงานเอกชน เอ ดี พี ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคต้องบอกว่าก็คงเป็น ขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็ปิดใกล้ All-time high ต่างหากนะคะ มีสัญญาณที่เขาเรียกว่า อาจจะซื้อมากเกินไปนะคะแต่เชื่อว่า อาจยังปรับตัวขึ้นได้ต่อ นะคะ ซึ่งประเมินว่าถ้าเกิดเข้าใกล้ประมาณ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยนะคะ ก็น่าจะมีแรงเทขายออกมาแล้วก็น่าจะมีการ ปรับฐานเกิดขึ้นมานะคะ แนวรับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันเจ็ดร้อย เก้าสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ คิดว่า น่าจะมีแรงเทขายออกมาแล้วค่ะ ซึ่ง ราคาทองปีนี้ก็ขึ้นมาน่าจะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน เจ็ด ครั้งขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น สองร้อย บาทค่ะ วันนี้เราคงเห็นราคาทอง ทะลุ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แนวรับ สี่หมื่นสี่พันห้าสิบ บาท สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นสี่พัน สามร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นสี่พัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะ ราคาทองคำเป็นขาขึ้น ในระยะยาวนะคะ ลงทุนระยะยาวยังแนะนำว่าถือต่อไปได้ ลงทุนระยะสั้นนะคะ ถือต่อไปเลย ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือการลงทุนในฟิวเจอร์นะคะ เราก็ไปขายที่ประมาณ สองพัน ดอลลาร์ น่าจะมีการปรับฐาน และมีแรงเทขายออกมาค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์ ถ้าอยากซื้อเก็งกำไรแนะนำที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future ซื้อที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ เงินบาท แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพียง แปด สตางค์ สามสิบสาม บาท หกสิบหก สตางค์ เราก็ต้องบอกว่าเงินบาทในช่วงนี้ถือว่าหนุนราคาทองในประเทศอยู่นะคะ ในส่วนของเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้เงินบาทช่วงนี้ นะคะในช่วง หนึ่งสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่อนค่าลง นะคะ เมื่อคืน ดอลลาร์อินเด็กซ์แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะมา หนึ่งร้อยสี่จุดหกสาม แต่ว่า ปิดตลาดยอดลงมาที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองแปด นะคะ ทรงๆตัวเงินบาทก็เลยทรงตัวตาม เงินบาทแนวรับ สามสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสาม บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ เราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะ ท่านที่มีทองอยู่ก็คง ยิ้มสบายใจมีความสุขในช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ